วัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมอยากจะนำเสนอเมนูหนึ่งนะครับ ที่ทำจากไส้ใหญ่นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเอาไปต่อยอดทำขายได้นะครับ ตัวนี้คือครึ่งกิโลนะครับ พอไปต้มเสร็จก็จะเหลืออยู่ 4 ขีดนะครับ ไปต้มก่อน 20 นาทีนะครับ หมักแล้วเอาไปตากแดดให้แห้ง แล้วค่อยไปทอด กระเทียมนะครับ 1 ช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลทรายครับ 1 ช้อนชา ผงชูรสครับ 1 ช้อนชา รสดีหมูครับ 1 ช้อนชาครับ น้ำปลาซีอิ๊วขาวสูตร 1 หรือว่าซอสฝาเขียวนะครับ สามารถที่จะทดแทนกันได้นะครับ ผมจะใส่ไป 1 ช้อนโต๊ะครับ ถ้าเราทำ 1 กิโลเราก็เพิ่มขึ้นไปอีกเท่าหนึ่งแค่นั้นครับ ง่ายๆเลยครับ แล้วก็พริกไทยป่นครับ จากนั้นก็เอาไปตากนะครับ ตากให้แห้งนะครับ ทำยังไงก็ได้ ทีนี้เราก็จะมาทอดกันนะครับ หลังจากเอาไส้ไปตากแล้วนะครับ ให้แห้งแบบนี้นะครับ ไม่ทอดให้มันท่วมไส้นะครับ เรียบร้อยครับ ไป เราไปทำน้ำจิ้มกันครับ น้ำจิ้มนะครับ จะประกอบด้วยพริกชี้ฟ้าแดงครับ แล้วก็รากผักชีครับ แล้วก็กระเทียมนะครับ เอาไปโขลก แต่งสีด้วยพริกชี้ฟ้าเหลืองนะครับ สูตรนี้จะใช้เกลือเป็นหลักนะครับ ไม่ใช้น้ำปลานะครับ ใส่เกลือลงไป 2 ช้อนชา น้ำส้มสายชูครับ 2 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายครับ 2 ช้อนชา อันนี้เป็นน้ำซุปนะครับ หรือน้ำต้มสุกก็ได้ ใส่ 2 ช้อนโต๊ะ พระเอกมาแล้ว พ่อใหญ่ซู สูตรแรกเสร็จเรียบร้อยครับ เอาสูตรที่สองต่อ ซอสพริกครับผม แล้วก็น้ำจิ้มไก่ครับ สัดส่วนการผสมนะครับ ให้ใช้ปริมาณเท่าๆกันครับ นี่ง่ายๆเลย แล้วก็คนให้เข้ากันแค่นี้แหละ จากนั้นก็โรยหอมนิดหน่อย หอมเปรย์ ต้นหอม ผักชี นี่โรยหอมลงไป นี่ได้มาแล้ว ไส้ตันกรอบนอกนุ่มใน มาชิมกันเลย สูตรน้ำส้มสายชู เข้ากันดีมากครับ กับไส้ทอดสูตรนี้ น้ำจิ้มไก่กับซอสพริก อร่อยไปอีกแบบ รับรองครับ เอาไปต่อยอดทำขายได้เลย ถ้าใครติดตามผมนะครับ ท่านจะทำอาหารเป็น และจะมีเมนูสำหรับไปทำมาค้าขายด้วยครับ ถ้าจำไม่ได้ก็กดแชร์ออกไปครับ มันจะอยู่ในฟีดของท่านตลอดไปครับ ขอบคุณครับที่รับชมและติดตาม